ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ โอกาสดีๆในอีกหนึ่งเดือนของปีที่เราจะได้มีโอกาสได้ระลึกถึงความรักของพระเยซูคริสต์เจ้าจริงๆเราสามารถที่จะระลึกถึงความรักและการทรงยอมสละของพระเยซูคริสต์ ได้ตลอดทั้งปีนะคะแต่ว่าในเดือนธันวาก็จะเป็น ช่วงเวลาที่พิเศษนะคะที่เราเองจะได้มีโอกาสคิดถึงพระคุณและความรักของพระองค์ที่ทรงสำแดงออกมาเป็นการกระทำก็คือการที่พระองค์ได้ทรงยอมสละ เพื่อที่จะมาบังเกิดเป็นมนุษย์และเพื่อที่เราทั้งหลายทุกคนจะได้มีโอกาสได้กลับคืนเป็นของพระองค์นะคะในเช้าวันนี้อยากให้เรามีโอกาสที่จะขอบคุณพระเจ้าด้วยกันเพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงเปี่ยมไปด้วยความรักแก่เราทั้งหลายคือในขณะที่เรายังเป็นคนบาปนั้นพระคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเรา ให้เทศกาลคริสต์มาส ให้การที่เราจะมีโอกาสคิดถึงของขวัญ ที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้กับเราของขวัญแห่งความรอดของขวัญแห่งความรัก ที่พระองค์ทรงให้เราอย่างไม่มีข้อแม้ หลายครั้งคริสต์มาสอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เรามีความทุกข์ความกังวลในจิตใจ แต่เวลานี้ขอให้ความรักของพระเจ้าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นอุ่นใจว่าพระองค์จะทรงดูแลเราและพระองค์จะไม่ทรงอนุญาตให้สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่หนักเกินกว่าที่เราจะทนนั้นเกิดขึ้นกับเราและพระองค์ทรงมีแผนงานเพื่อสวัสดิภาพสำหรับเราทั้งหลายทุกคนในเช้าวันนี้ให้เรามีโอกาสที่จะขอบคุณพระองค์ด้วยกันคริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก
เวลา ที่อบอุ่นด้วยรัก คริสต์มาสเป็นเวลา แห่งรัก คริสต์มาสเป็นเวลา ที่อบอุ่นด้วยรัก เพราะพระเจ้าทรงรักโลกา
คริสต์มาสเป็นเวลาค่ะ
คริสต์มาสเป็นเวลา ที่อบอุ่นด้วยรัก คริสต์มาสเป็นเวลา แห่งรัก คริสต์มาสเป็นเวลา ที่อบอุ่นด้วยรัก เพราะพระเจ้าทรงรัก
แม้เราจะกังวลในจิตใจมากมาย
เรามักจะกังวลในใจ ในเรื่องมากมายเรื่อยไป แต่เมื่อเรานึกถึงพระองค์ทรงบังเกิด เขา ว่านักที่กันเข้าใจได้ผลักออกในวันนี้ เพราะคริสต์มาสเต็มด้วยรักพระเจ้า คริสต์มาสเป็นเวลา ที่อบอุ่นด้วยรัก คริสต์มาสเป็นเวลา แห่งรัก คริสต์มาสเป็นเวลา ที่อบอุ่นด้วยรัก เพราะพระเจ้าทรงรัก
แม้จะไม่ได้สมตั้งใจของเรา
แม้จะไม่ได้สมตั้งใจ หรือไม่ได้ตามที่หวัง และบางครั้งดูเหมือนโลกมันไม่เป็นใจ แต่รู้ภายในเราสงบเพราะดวงตาเราเฝ้ามอง องค์พระกุมารน้อยใน ร่างยา คริสต์มาสเป็นเวลา ที่อบอุ่นด้วยรัก คริสต์มาสเป็นเวลา แห่งรัก คริสต์มาสเป็นเวลา ที่อบอุ่นด้วยรัก เพราะพระเจ้าทรง
เราจะร้องในข้อที่สองด้วยกันอีกครั้งนึงค่ะแม้จะไม่ได้สมตั้งใจ
แม้จะไม่ได้สมตั้งใจ หรือไม่ได้ตามที่หวัง และบางครั้งดูเหมือนโลกมันไม่เป็นใจ แต่รู้ภายในเราสงบเพราะดวงตาเราเฝ้ามอง องค์พระกุมารน้อยใน ร่างยา คริสต์มาสเป็นเวลา ที่อบอุ่นด้วยรัก คริสต์มาสเป็นเวลา แห่งรัก คริสต์มาสเป็นเวลา ที่อบอุ่นด้วยรัก เพราะพระเจ้าทรงรัก
คริสต์มาสเป็นเวลาที่อบอุ่นด้วยรักอีกครั้งหนึ่งค่ะ
โลกา คริสต์มาสเป็นเวลา ที่อบอุ่นด้วยรัก คริสต์มาสเป็นเวลา แห่งรัก คริสต์มาสเป็นเวลา ที่อบอุ่นด้วยรัก เพราะพระเจ้าทรงรักโลกา
อยากให้เรามีโอกาสที่จะจับมือกับคนข้างๆ ให้คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรักที่เราจะมีโอกาสอธิษฐานเผื่อกัน พี่น้องที่อยู่ข้างๆเราอาจจะมีสิ่งที่เป็นความทุกข์ความกังวลในจิตใจ อาจจะมีสิ่งที่เขาปรารถนากับพระเจ้าอยู่ให้เราจับมือและอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกัน ให้ความรักของพระเจ้านั้นจะสำแดงออกผ่านจากชีวิตของเราทั้งหลายข้าแต่พระเจ้าค่ะในเช้าวันนี้ขอบคุณพระองค์ขอทรงพระเมตตาทรงสดับเสียงร้องทูลของพี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลายที่นี่พระองค์เจ้าค่ะและข้าพระองค์ทั้งหลายขอรวมใจเป็นใจเดียวกันในการที่จะนมัสการพระองค์เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่และควรแก่การนมัสการพระเจ้าค่ะและพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่รักข้าพระองค์ทั้งหลายขอบคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้ขอทรงเติมหัวใจของข้าพระองค์ทั้งหลายให้เต็มด้วยความรักของพระองค์โดยพระคุณของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าข้าที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะนับพระพรที่จะขอบพระคุณพระองค์ข้าแต่พระเจ้าข้าและข้าพระองค์ทั้งหลายจะมีกำลังในการที่จะก้าวต่อไปข้าแต่พระเจ้าข้าขอบคุณพระองค์ขอสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนพี่น้องคะในเช้าวันนี้พี่น้องความรักของพระเจ้าที่มีกับพี่น้องนั้นตลอดไปไหมคะ เป็นความรักที่มั่นคงตลอดไปความรักของพระเจ้านั้นเป็นความรักที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับระยะทางไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเธอน่ารักหรือไม่น่ารักนะคะแต่ความรักของพระเจ้าเป็นความรักที่มีให้กับเราเสมอไปนะให้เรายืนขึ้นและร้องเพลงนี้ด้วยกันค่ะฉันจะร้องเพลงถึงความรักของพระองค์ตลอดไป
ฉันจะร้องเพลงถึงความรักอันมั่นคงของพระเจ้านิจนิรันดร์ นิจนิรันดร์ฉันจะร้องเพลงถึงความรักอันมั่นคงของพระเจ้านิจนิรันดร์ฮาเลลูยาสรรเสริญ
ฉันจะร้องเพลง
ฉันจะร้องเพลงถึงความรักอันมั่นคงของพระเจ้านิจนิรันดร์ นิจนิรันดร์ฉันจะร้องเพลงถึงความรักอันมั่นคงของพระเจ้านิจนิรันดร์ฮาเลลูยาสรรเสริญ จะประกาศด้วยปากของฉัน ถึงความเที่ยงธรรมความรักประเสริฐจะประกาศด้วยปากของฉัน แด่พระเจ้าผู้ทรงสถิตทุกชาติ ฉันจะร้องเพลงถึงความรักอันมั่นคงของพระเจ้านิจนิรันดร์ นิจนิรันดร์ฉันจะร้องเพลงถึงความรักอันมั่นคงของพระเจ้านิจนิรันดร์
จะประกาศด้วยปากของฉันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ฮาเลลูยาสรรเสริญ จะประกา ด้วยปากของฉัน ถึงความเที่ยงธรรมความรักประเสริฐจะประกาศด้วยปากของฉัน แด่พระเจ้าผู้ทรงสัจธรรมทั่วทุกชาติไปฉันจะร้องเพลงถึงความรักอันมั่นคงของพระเจ้านิจนิรันดร์ นิจนิรันดร์ฉันจะร้องเพลงถึงความรักอันมั่นคงของพระเจ้า
ฉันจะร้องเพลงถึงความรักอันมั่นคงอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ฉันจะร้องเพลงถึงความรักอันมั่นคงของพระเจ้านิจนิรันดร์ นิจนิรันดร์ฉันจะร้องเพลงถึงความรักอันมั่นคงของพระเจ้า
ไหลล้นทุกภูเขาและทะเลค่ะความรักของพระองค์เทลงมาที่เรา ความรักของพระเจ้านั้นเป็นความรักที่ดีเลิศและเป็นความรักที่รักษาหัวใจของเรานะคะให้เราหันไปบอกกับคนข้างๆนะคะบอกว่าความรักของพระเจ้านั้นมากมายนักหนานะคะพระเจ้ารักคุณค่ะพระเจ้ารักคุณพระเจ้ารักฉันด้วยนะคะ
ไหลล้นทั้งภูเขาและทะเลฉันรักพระองค์เทมาที่ฉันและฉันจะมอบดวงใจยอมให้พระองค์ทรงรักษาฉันเป็นไทยฉันรักที่ได้อยู่ในความจริงและทุกวันฉันจะชูมือเพราะฉันจะร้องเพลงถึงความรักพระองค์ลงมา ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้น
ไหลล้นทุกภูเขาและทะเล
ไหลล้นทุกภูเขาและทะเลฉันรักพระองค์เทมาที่ฉันและฉันจะมอบดวงใจยอมให้พระองค์ทรงรักษาฉันเป็นไทยฉันรักที่ได้อยู่ในความจริงและทุกวันฉันจะชูมือเพราะฉันจะร้องเพลงถึงความรักพระองค์ลงมา ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึง
ผู้หญิงค่ะฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์
ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ฉันจะร้องถึงรักนั้น
ผู้ชายค่ะ
ไป
ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึง
เราจะร้องถึงรักนั้นตลอดไปด้วยกัน
ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป ฉันจะร้อง ถึงความรักของพระองค์ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป
ใช่แล้วเพราะพระเจ้าพระองค์ไม่ได้ทรงหวงพระบุตรองค์เดียวของพระองค์แต่ได้ทรงโปรดประทานพระบุตรนั้นเพื่อประโยชน์แก่เราถ้าเช่นนั้นพระองค์จะไม่ทรงโปรดประทานสิ่งสารพัดให้เราทั้งหลายด้วยกันกับพระบุตรนั้นหรือเพราะพระองค์ได้ทรงรักเราอย่างที่หาที่เปรียบไม่ได้ให้เราสรรเสริญพระองค์ให้เรามีโอกาสที่จะขอบพระคุณพระองค์และร้องถึงความรักของพระองค์ตลอดไปด้วยกัน ฮาเลลูยา
ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไปฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป
ใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะ เพราะพระองค์ได้ทรงรักข้าพระองค์ทั้งหลาย แล้วใครจะให้เราทั้งหลายขาดจากความรักของพระคริสต์ได้เล่าจะเป็นความทุกข์หรือความยากลำบากหรือการเคี่ยวเข็ญหรือการกันดารอาหารหรือการถูกการเปลือยกายหรือการถูกเผยภัยหรือหรือการถูกคมดาบหรือตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่าเพราะเห็นแก่พระองค์ข้าพระองค์จึงถูกประหารวันยังค่ำและนับว่าเป็นแกะสำหรับจะเอาไปฆ่าแต่ว่าในเหตุการณ์ทั้งปวงเหล่านี้เรามีชัยเหลือล้นโดยพระองค์ผู้ได้ทรงรักเราทั้งหลาย เพราะข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าแม้ความตายหรือชีวิตหรือบรรดาทูตสวรรค์หรือเทพพระเจ้าหรือสิ่งซึ่งมีอยู่ในปัจจุบันนี้หรือสิ่งซึ่งจะมีในภายหน้าหรือฤทธิเดชทั้งหลายหรือซึ่งสูงหรือซึ่งลึกหรือสิ่งใดๆอื่นที่ได้ทรงสร้างแล้วนั้นจะไม่สามารถกระทำให้เราทั้งหลายขาดจากความรักของพระเจ้าซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราได้ให้เรามีโอกาสที่จะขอบพระคุณพระองค์ด้วยกันขอบพระคุณพระองค์เพราะกางเขนที่พระที่พระองค์ได้ทรงยอมเพื่อเราทั้งหลาย พระองค์มีสิทธิ์ที่จะเลือกที่จะไม่ยอมตายเพื่อเราได้แต่พระองค์ทรงตัดสินใจและทรงเลือกที่จะยอมเพื่อเราทั้งหลายทุกคนเพราะคำคำเดียวคือพระองค์รักเรา เพราะพระองค์รักเราให้เราขอบคุณพระองค์ด้วยกัน
ขอบคุณพระองค์เพราะกางเขนขอบคุณเพราะทรงไถ่บาปข้าทรงทนแบกความบาปอับอายไว้ด้วยความรักเป็นพระคุณอัศจรรย์ขอบคุณเพราะความ กนี้ รอยตะปูตอกที่พระหัตถ์พระโลหิตชำระล้างใจ ทำให้รู้ค่าความรักและพระกรุณา ทรงควรสรรเสริญ ฉันมงกุฎถวาย ทรงครอบครองมงกุฎมากมายทรงครองด้วยชัยชนะ ยกทั้งเหนือสิ่งใด พระเยซู พระบุตร องค์ที่รักแห่งสวรรค์ยอมไว้ชน ทรงสมควรสรรเสริญ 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 ทรงสมควรสร
ขอบคุณพระองค์เพราะกางเขนให้เรามีโอกาสขอบคุณพระองค์ด้วยกัน
ขอบคุณพระองค์เพราะกางเขน ขอบคุณเพราะทรงไถ่ บาปข้า ทรงทนแบกความบาปอับอาย ไว้ด้วยความรักเป็นพระคุณอัศจรรย์ ขอบคุณเพราะความรักนี้ รอยตะปูตอกที่พระหัตถ์ พระโลหิตชำระล้างใจ ทำให้รู้ค่าความรักและพระกรุณา ทรงควรสรรเสริญ ฉันมงกุฎถวาย ทรงครอบครองมงกุฎมากมายทรงครองด้วยชัยชนะ ยกทั้งเหนือสิ่งใด พระเยซูพระบุตร องค์ที่รักแห่งสวรรค์ยอมไว้ชน ทรงสมควรสรรเสริญ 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 ทรงสมควรสรรเสริ
สมควรสรรเสริญให้เรายกย่องและนมัสการพระองค์ด้วยกัน
ญ ทรงควรสรรเสริญ ฉันมงกุฎถวาย ทรงครอบครองมงกุฎมากมายทรงครองด้วยชัยชนะ ยอมทั้งเหนือ สิ่งใด พระเยซู พระบุตร องค์ที่รักแห่งสวรรค์ยอมไว้ชน ทรงสมควรสรรเสริญ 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 ทรงสมควรสรรเสริญ
ใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะ ขอบพระคุณพระองค์ ข้าพระองค์ทั้งหลายขอนมัสการพระองค์ขอยกย่องพระเยซูคริสต์ ผู้ได้ทรงยอมสละเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอบพระคุณพระองค์ขอนมัสการและยกย่องพระองค์เพราะพระองค์ทรงเป็นพระนามเดียวที่ควรแก่การเทิดทูน ฮาเลลูยา
พี่น้องที่รักครับ เดือนธันวาเป็น <coughs> เวลาที่เราทั้งหลายได้ตั้งใจที่จะยกย่องพระเจ้า มากกว่าที่เราตั้งใจ ปกติเราสรรเสริญพระเจ้าในทุกๆวันเหมือนกันครับเรายิ่งเรายกย่องพระเจ้าสูงสุด แต่เดือนธันวาเป็นเดือนที่ทั่วโลกได้คิดถึงการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์เจ้า คิดถึงความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่ได้เข้ามาในโลกนี้เพื่อเราทั้งหลาย พี่น้องที่รักครับเมื่อเป็นเช่นนี้ เราสรรเสริญพระเจ้า พระองค์ทรงสมควรรับคำสรรเสริญเนื่องจากพระองค์ทรงยอมสละสวรรค์จากสวรรค์สถานสูงสุดผู้ทรงครอบครองโลกนี้มาบังเกิดในรางหญ้าเพื่อเราทั้งหลายและพระองค์ทรงทนทุกข์ลำบากในโลกนี้เพื่อเราทั้งหลายและนั่นคือสิ่งที่พระองค์ทรง ได้รับจากเราทั้งหลาย พี่น้องที่รักครับ วันนี้ถ้าเรารู้สึกว่าเรามีความทุกข์ใจ มองไปยังกางเขนของพระเยซูคริสต์มองไปยังรางหญ้าที่พระองค์ได้ทรงยอมถ่อมพระทัยลงเพื่อเราทั้งหลาย และเราจะรู้ว่า สิ่งที่เราเจอนั้นเล็กน้อยจริงๆและเราอยากจะสรรเสริญพระองค์และบอกพระองค์อีกครั้งด้วยกันครับ สมควรสรรเสริญมงกุฎถวาย ทรงครอบครองมงกุฎมากมายทรงครองด้วยชัยชนะ ยกฉันเหนือสิ่งใด พระเยซู พระผู้ องค์ที่รักแห่งสวรรค์ยอมไว้ชน ทรงสมควรสรรเสริญ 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 ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าขอบคุณพระองค์เจ้าที่พระองค์ได้ทรงรักเขาทั้งหลาย และทั้งหลายยกเสียงของหลายขึ้นวันนี้เพื่อจะสรรเสริญสาธุการพระองค์ผู้ทรงเป็นองค์จอมราชาสูงสุดของข้าพงหลายอธิษฐานในนามพระเยซูเจ้า อาเมน เชิญนั่งครับ